สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามามัดบักเขืออีกรอบสองพี่น้อง บักเขือมันยาวใกล้หม่องมัด มัดขึ้นใหม่อีก มันล้มพี่น้อง มันล้ม ไปพี่น้องไปมัดนำกัน ล้มเบิดแล้วพี่น้อง มามัดบักเขือขึ้นบาดนี้ จักหนักหน่วยจักหยังหยังหรอกพี่น้อง บักเขือล้ม หน่วยก็ใหญ่แล้วล่ะพี่น้อง พู้นหน่วยบักเขือ บักเขือก็หน่วยใหญ่แล้ว มาเด้อพี่น้อง มามัดบักเขือนำกัน มามัดกันสองคนพี่น้องมื้อนี้ พู้นผู้มัดบักเขือ บักเขือเพียงคอแล้วพี่น้อง <laughs> จักมันหนักใบ จักมันหนักหน่วยพี่น้อง บักเขือก็ได้ หักลงเบิดแล้วพี่น้อง หนักหน่วยบ่ หรือหนักใบเนาะ ใบก็ดกดก ใบก็หลายหลาย บักเขือก็ว่าดกอยู่แล้วพี่น้อง แนมเบิ่งเป็นขาวๆ อยู่หน่วยมัน บ่ทันได้สุกอยู่พี่น้อง อีกเดือนกว่าๆ พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้เก็บ บ่ได้เปิดหาหน่วยยากดอกพี่น้อง ดกบ้านนี่ นะเบิ่งขาวอากลากอยู่ มีแต่หน่วย มีแต่หน่วยบักเขือ มันสิคนล่ะ หน่วยมันดกเอาเหลือ มาถ่ายใบบักเขือให้พี่น้องเบิ่ง จะฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ยังสิพามาเก็บอีกอยู่พี่น้อง ให้มันสุกก่อน บักเขือกะล้มพี่น้องเอ้ย โหน่ะล้มเป็นลาวๆ ลง คันบ่มัดก็บ่ได้หน่วยเด้ล่ะพี่น้อง ได้ก็ต้องได้มามัด มื้อวานไปเก็บเห็ดพี่น้อง ไปเก็บเห็ดเผิ้งพาม ว่าแต่สิบ่ได้มามัดบักเขือก็บ่ได้มามัดพี่น้อง มันฝนตกแฮงมันล้ม เลยได้มามัด พู้นผู้มัด บักเขือก็หน่วยใหญ่เติบแล้วพี่น้อง บ่นานเกินรอก็ได้เก็บดอกพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มามัดบักเขือซอยกัน ผู้มัดบักเขือ บักเขือกะสูงจนสิเพียงแอวเพียงเอิกพี่น้องเอ้ย ลางหม่องก็เพียงคอพุ้นพี่น้อง หน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง พู้น หน่วยบักเขือใหญ่ล่ะ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้สิได้เก็บแล้ว อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง
ซ้ำซาก
มื้อใดมื้อใดก็ถ่ายแต่ลูกบักเขือมาให้เบิ่งพี่น้องสิว่า
โอ้ย บ่ได้เก็บจักเทื่อ
บ่ได้เก็บง่ายดอกพี่น้อง บ้งก็เริ่มลงแล้วพี่น้อง นี่ อุ้ย นี่พี่น้อง บ้งเจาะพุ้น หน่วยก้นจึงปึงจึงปิงเลยพี่น้องเอ้ย
เขือดวงดี
เขือดวงดี
เขืออยู่นำดวง
ยามเขาบ่ปลูกก็ของปลูกพี่น้อง
จักอิหยังดอก
รอบสองแล้วพี่น้อง มัดบักเขือนี่ รอบสองแล้วเด้นี่ เทื่อสิได้เก็บหน่วย บ่แม่นสิมัดอยู่สามเทื่อสี่เทื่อพุ้นเนาะ
พุ้นแหละ
ถ้าฝนตกบ่เซาอยู่จังซี่ อันนี้ก็ครึ้มพี่น้อง บ่มีแดดเลย ฝนสิตกอีกละมื้อนี้
ที่บ้านพี่น้องฝนตกดี
บ้านพี่น้องฝนดีคือบ้านหมู่ข่อยบ่พี่น้อง อยู่นี่คือดีเอาแท้
ดีจนเกี่ยวข้าวบ่ได้
<laughs> ดีจนว่าบ่ได้ตากข้าวพี่น้อง
จมแซ่เลย
บ่ได้ตากกับผู้เพิ่นมีนาพุ้นล่ะพี่น้อง ผู้เว้าอยู่เดียวนี่ก็บ่มีนานำเพิ่นดอก
ยิบบ่ได้สิ
เจ้าฟังสั่นบ่
มาที่ว่าทางนี้
แล้วแต่ บักเขือกะดกดกดอกพี่น้อง หน่วยบักเขือดกแฮง คันเบิ่งซ้ำซากก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง มัดบักเขือซอยกัน
พี่น้องเอ้ย
บักเขือกับอีหยังหล่มทับกันมาเรื่องตึงจ้าพี่น้อง
เอาขึ้นมาบ่ได้
เอาขึ้นบ่ได้ตัวมันคัง
ทางงามก็มาที่ทางงามเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย
โลนแล้วปลูกละหน่วยหนึ่ง คันมันหล่มเป็นสิละพี่น้อง
เทื่อที่เบื่อ
ถ้ามันหล่มเลยสูนกะโลน
ค่อยๆ ไปโดนเด้อ
โลนกะเสียงดังสนั่นปกพุ่นน่ะ
บอกโลนบ่
<laughs>
เดี๋ยวได้ตูนแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ทับกัน
เช้าไฮ่เช้าสวนก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ลางมื้อก็ไปหาเห็ด ลางมื้อก็มามัดบักเขือเก็บบักถั่ว บักถั่วก็เซาได้เก็บแล้วล่ะพี่น้อง มันเบิดล่ะ กำลังปลูกใหม่ กำลังปง ยามเป็นหน่วยพุ้นล่ะจั่งสิให้พี่น้องเบิ่ง
มัดเป็นสีได้ดิ ค่ะ งามัน ค่ะงา
หม่องมันบ่ล้มก็ไคแน่ หม่องมันล้มติมันทับกันคัก ทับกันแล้วโจมขึ้นก็หล่นหน่วยมัน ก็ไคอยู่มัดบักเขือในฮ่ม เดี๋ยวก็ออกจากแดดออกจากฮ่มนั่นจ้ะบัด นอนกินหน่วยเหรอ
มันก็จอบอะ มันอยู่ในหัวเสือ ไม่ได้กินนะ ใบมันหนา
ใบมันหลาย
ตรงตรงกลางเลย เสือก่อนพี่น้องเอ้ย บ่แก่ก็จมบ่ขึ้น
โอ้ย หล่นปุกปักปุกปักอยู่
อดเอา อด
โพดแล้วพี่น้อง หน่วยบักเขือ โจมขึ้นแล้วหล่นปุกปักปุกปัก
ไปหาเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย สวนมะเขือนี่มันลำบาก
มัดบ่เลิกบ่แล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย มัดบ่เลิกบ่แล้วดอก เฮ็ดสวนบักเขือบ่คือเฮ็ดบักถั่วดอก
มันต้อง
มันต้องจั่งใด
บ่ เพิ่นบ่ตอกแล้วก็ดึงขามัน
เออ แม่น
เพราะว่าปะขอมันเอ็นลงไปพุ่นแล้วนะ เพิ่นก็ไปตอกหลักหนึ่งลงไปพุ่นอีก
เอาเฮ็ด เฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดไว้นั่นล่ะ เฮามีหน้าที่มัด มัดอย่างเดียว
อย่าหูลืมเพิ่น
พี่น้องผู้มัดบักเขือ เบิดมื้อเบิดเว็นสองคนส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ตากแดดเบิดมื้อละมื้อนี้ มื้อเช้าบ่แดด สวยๆ มาแดดเบิดมื้อ มัดม่วนบ่ มัดบักเขือน่ะ
ม่วนอยู่จ้า โอ้ย พี่น้อง
โอ้ย จะแม่นเว้าม่วน
ม่วนหลาย ม่วนคักอีหลี
เอาม่วน เป็นจั่งใดล่ะมันย่าน เสือกมันย่าน
มันสักหลักบ่เกินเนาะ
หลักมันเซ่พี่น้อง บักเขือมันเลยเอียงไปแล้วสิลูก มีวิธีแก้ไขแบบนี้บ่
เสียงรถดังตุบ
มัดแล้วก็ประมาณนี้ละพี่น้อง หม่องมันงามก็งามจนท่วมหัวพุ้นละพี่น้อง งามคัก หน่วยมันใหญ่ที่สุดนะ หน่วยขาวจุนพูน หน่วยขาวจุนพูนเลยพี่น้อง หน่วยบักเขือ
แต่ว่าบักเขือ
บักเขือหล่นเป็นเขียวๆ เลย นี่พี่น้อง มัดจักมัดเป็นบ่เป็นดอกพี่น้อง บักเขือหล่นเป็นแซวๆ เลยนี่ เป็นเขียวๆ มีแต่บักเขือละหล่น บักเขือมันล้มมันก็หล่นจังซี่ล่ะพี่น้อง โจมขึ้นก็หล่นปุกปักปุกปักลง จบคลิปส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง ค่ำแล้ว ค่ำแล้วก็จบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ งามๆ แน่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ